If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอดยูฟ่าวันโกถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจแอดไลน์แอดยูฟ่าวันโกหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ข่าวแรกของเย็นนี้นะครับ มาร์ติเนลลี่เผยว่าชอบมากนะครับเล่นกับซาก้า กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับกองหน้าตัวเก่งของปืนใหญ่ออกมายกย่องบุคาโยซาก้าปีกเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าเป็นนักเตะที่เขาชอบที่จะเล่นด้วยนะครับหลังทั้งสองคนนะครับผนึกกำลังช่วยกันทำประตูในเกมถล่มคริสตัลพาเลซนะครับสี่ต่อหนึ่ง มันมีความสุขมากเราต้องการชัยชนะ และอย่างที่ผมพูดมาเสมอเราเข้าสู่เกมที่เหมือนนัดชิงชนะเลิศและเราก็ทำได้ในวันนี้มันเป็นประตูที่ดีเป็นการจ่ายบอลที่ดีจากบีบุคาโยซาก้าผมไม่รู้ว่ามันเป็นของผมหรือคนอื่นมันเป็นประตูที่ดีจากเท้าที่ไม่ถนัดของผมเมื่อถูกถามถึงการเอาชนะความผิดหวังนะครับที่เขาเป็นคนพลาดจุดโทษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา มาร์ติเนลลี่นะครับกล่าวว่ามันคือชีวิตไม่ใช่ทุกเกมที่คุณจะทำประตูได้และเล่นได้ดีแน่นอนว่าผมเศร้าและใช้เวลาทั้งคืนคิดเกี่ยวกับจุดโทษนั้นแต่มันจบไปแล้วผมทำประตูได้ในวันนี้และเราได้สามคะแนนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด บุคาโยซาก้าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่แค่เขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทั้งทีมเลยด้วยเราเป็นครอบครัวเดียวกันแต่ซาก้าก็เป็นชายที่สุดยอดและผมก็รักที่จะเล่นกับเขานอกจากนี้กองหน้าชาวบราซิเลียนนะครับยังพูดถึงการเสียประตูให้กับพาเลซว่า แน่นอนเราจะไปดูเกมดูข้อผิดพลาดของเราและดูว่าเราสามารถปรับปรุงอะไรได้บ้างสำหรับเกมถัดไป สิ่งที่ผมพูดได้ก็คือเราลงเล่นทุกเกมด้วยความกระหายที่จะชนะและพยายามอย่างเต็มที่มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากข่าวต่อมานะครับพี่ต้าปลื้มปืนนะครับทิ้งเรือแปดคะแนนเข้าเบรกทีมชาตินะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของปืนใหญ่ออกมายอมรับว่ารู้สึกดีมากที่ทีมของตนนะครับทำคะแนนนำหน้าแมนซิตี้ไปแปดคะแนนสำหรับการเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับหลังเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซสี่ต่อหนึ่งครับความปรารถนาและก็พลังงานที่เราใส่ลงไปตั้งแต่แรกสร้างความประทับใจให้กับผมมากที่สุดความมุ่งมั่นและความตั้งใจและทิ้งเกมวันพฤหัสบดีไว้ข้างหลังหลังจากต้องเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีพวกเราต้องกลับมาที่นี่และทำมันอีกครั้งในการเจอกับทีมที่กำลังต้องการจุดเปลี่ยนอย่างมาก พาเลซไม่ได้รับผลการแข่งขันในช่วงหลังแต่พวกเขาก็เป็นทีมที่เอาชนะได้ยากมากทว่าเราก็เหนือกว่าและสมควรชนะในเกมนี้วันนี้ในกรอบเขตโทษเมื่อทำได้เราก็กำหนดเกมไปในทิศทางที่ถูกต้อง กับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นายใหญ่ของเดอะกันเนอร์กล่าวว่า ปฏิกิริยาที่เขามีหลังจากพลาดจุดโทษเมื่อวันพฤหัสบดีมีคำถามอยู่เสมอ แต่ผมถามเขาเมื่อวานนี้เขาเป็นยังไงบ้างและเขาก็ตอบว่าผมต้องการอยู่ในทีมขณะเดียวกันนะครับอาร์เตต้ายังพูดถึงบูคาโยซาก้าที่ทำสองประตูในเกมนี้ว่าเขาผิดหวังที่ทำแฮตทริกไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการเราต้องการนักเตะเกมรุกของเขาที่ยิงและสร้างความแตกต่างและวันนี้พวกเขาก็ทำแบบนั้นได้อีกครั้งกับการเสียประตูกุนซือชาวสเปนบอกว่าใช่ผมไม่พอใจสิ่งนั้นมันมาจากลูกตั้งเตะอีกครั้งเราต้องปรับปรุงเรื่องนั้นสุดท้ายนะครับอาร์เตต้าได้กล่าวถึงการนำหน้าแมนซิตี้แปดคะแนนว่ามันรู้สึกดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแนวทางการเล่นของเราและผลการแข่งขันที่เราได้รับตอนนี้เราต้องหยุดและทำให้แน่ใจว่าทุกคนกลับมาจากทีมชาติด้วยความคิดเดียวกันเรามีลีดเป็นเกมถัดไปและเราจะโฟกัสไปตรงนั้นข่าวต่อมานะครับปืนใหญ่มั่นใจนะครับจะเข้าวินแย่งตัวไรนะครับปืนใหญ่นะครับมั่นใจว่าจะได้ตัวเดคแคลไรนะครับกองกลางทีมชาติอังกฤษของเวสต์แฮมร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับสถานการณ์ของมิดฟิลด์ชาวอังกฤษกับเวสต์แฮมมาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับหลังจากมีรายงานว่านักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ของขุนค้อนที่พยายามยื่นให้รอบล่าสุดนะครับสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ แม้รายงานระบุว่าเวสต์แฮมพร้อมเสนอค่าแรงมหาศาลแต่นักเตะแสดงท่าทีอยากย้ายทีมครับล่าสุดนะครับเบนจาคอบนักข่าวจาก ซี บี เอส Sport เผยว่าปืนใหญ่กำลังมีความมั่นใจอย่างมากที่จะสามารถเอาชนะทีมอื่นๆสำหรับการเจรจาดึงไรนะครับร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้นอกจากปืนใหญ่ที่สนใจนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้อย่างมากแล้วนะครับยังมีเชลซีแมนยูและแมนซิตี้นะครับที่ถูกโยงเข้าหาอีกด้วยกระนั้นนะครับนักข่าวจาก ซี บี เอส Sport นะครับเผยว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะครับเดอะกันเนอร์เป็นต่ออย่างชัดเจนและทางปืนใหญ่นะครับวางให้ไรนะครับเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักช่วงตลาดหน้าร้อนครับและยังมีรายงานเสริมในเรื่องนี้นะครับว่าทีมงานของปืนใหญ่วาดภาพอนาคตให้กับไรนะครับทำงานร่วมกับโทมัสปาเตซึ่งฝั่งปืนใหญ่มั่นใจทั้งสองจะกลายเป็นหนึ่งในคู่มิดฟิลด์นะครับที่ดีที่สุดในโลกอย่างแน่นอนครับขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอดยูฟ่าวันโกถ้าคุณคือคอกีฬานะครับเราคือครอบครัวเดียวกันสนใจแอดไลน์ แอดยูฟ่าวันโกหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ข่าวต่อมานะครับเดโฟชมตอสซาเหมือนว่าอยู่กับปืนมานานมากเจอร์เมนเดโฟตำนานกองหน้าของสเปอร์นะครับออกมาแสดงความคิดเห็นล่าสุดถึงเลโดตอสซากองหน้ากึ่งปีกเบลเยียมวัย ยี่สิบแปด ปีที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่นะครับด้วยค่าตัวรวมโบนัส ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับและทำผลงานได้น่าประทับใจ เมื่อดูเขาเล่นเขาเป็นนักเตะของปืนใหญ่ใช่ไหมมันดูออกจากในวิธีที่เขาเล่นวิธีที่เขาเคลื่อนไหวเขาเลือกหาพื้นที่ให้กับตัวเองมันดูน่าสนใจจริงๆเขาคือผู้เล่นที่ดูฉลาดจริงๆเขาคือนักเตะของปืนใหญ่ในตอนนี้เขายอดเยี่ยมมากข่าวต่อมานะครับปืนใหญ่ชนะพาเลซสี่ต่อหนึ่งนะครับประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกปืนใหญ่เปิดบ้านซอยพาเลซนะครับยับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับทำอะไรปืนใหญ่ไม่ได้ก่อนเกมมีประเด็นสำคัญสำหรับคริสตัลพาเลซนะครับที่พวกเขาจัดการไล่ปาทริกวิเอร่านะครับกุนซือชาวฝรั่งเศสออกจากตำแหน่งหลังทำผลงานสุดย่ำแย่ไม่ชนะใครเลยนะครับตลอดปี สองพันยี่สิบสาม และจัดการแต่งตั้งแพดดี้แมคคาร์ธีนะครับขึ้นมาทำหน้าที่ขัดตาทัพชั่วคราวจนกว่าจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับทำให้แฟนบอลของปืนใหญ่เองก็หนาวๆร้อนๆอยู่บ้างนะครับเนื่องจากปีนี้บอลเปลี่ยนโค้ชดูจะเป็นอาถรรพ์เหมือนที่พวกเขาเคยโดนเอเวอร์ตันนะครับของชอนไดเล่นงานแต่เกมนี้กลับกลายเป็นว่าความร้อนแรงของเจ้าบ้านนะครับดูจะฝังกลบคำสาปเสียจนมิดด้วยผลงานอันดุดันกับสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง คว้าสามคะแนนในเกมลอนดอนดาร์บี้สุดสัปดาห์นี้ไปอย่างงดงามนะครับต่อมานะครับพาเลซยังไร้ทรงอันที่จริงเกมนี้ช่วงต้นเกมนะครับพวกเขาดูจะสร้างความหวือหวาได้ดีมีจังหวะเล่นงานพื้นที่ว่างนะครับในแนวหลังของปืนใหญ่จนได้โอกาสจบหลายครั้งแต่กลับกลายเป็นไม่มีโชครวมถึงขาดความเฉียบคมเองนะครับกระทั่งเจ้าบ้านนะครับตั้งเกมได้ก็กลายเป็นโดนพับสนามบุกนะครับอยู่ข้างเดียวจนจบเกมปัญหาที่ชัดเจนของทีมเยือนในเกมนี้นะครับคือเกมรับที่ดูหลวมๆสุดๆนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะขาดโจอาคิมเอเดสันไปนะครับโดยเจมส์ทอมกินนะครับที่ทำหน้าที่แทนวันนี้โดยเล่นงานอย่างหนักจนเปื่อยยุ่ยไม่เหลือชิ้นดีเลยครับอีกทั้งเกมรุกก็ไม่ได้มีระบบระเบียบอะไรหวังแต่จะใช้เพียงความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะโดยเฉพาะจากวินฟรีดซาฮานะครับที่แทบจะเล่นอยู่คนเดียวแต่ก็โดนแผงหลังของปืนใหญ่นะครับรุมกินโต๊ะจนทำอะไรไม่ได้มากนักครับต่อมานะครับบูคาโยซาก้ากับฤดูกาลอันยอดเยี่ยมนะครับเกมนี้นะครับตัวรุกวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีของปืนใหญ่อย่างบูคาโยซาก้าจัดการซัลโวตาข่ายไปได้ถึง สอง ประตูบวกกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในจังหวะที่เป็นคนเปิดให้กับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับทำประตูแรกเท่ากับว่าเจ้าตัวนะครับทำไปแล้วถึง สิบสอง ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์เป็นสถิติสูงที่สุดนับตั้งแต่ถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สถิติสูงสุดที่เคยยิงได้นะครับเมื่อฤดูกาลก่อนที่ สิบเอ็ด ประตูครับแถมเขายังเป็นนักเตะคนแรกของปืนใหญ่ที่ทั้งยิงแล้วก็แอสซิสต์ได้มากกว่า สิบ ลูกนะครับในหนึ่งฤดูกาลต่อจากคนล่าสุดที่เคยทำได้นะครับก็คืออเล็กซิส ซานเชสครับต่อมานะครับขาดซาลิบาไม่มีปัญหาจริงหรือวันนี้นะครับปืนใหญ่ไม่มีชื่อของวิลเลียมซาลิบานะครับปากหลังตัวเก่งที่เป็นกำลังหลักให้กับทีมมาตลอดในฤดูกาลนี้นะครับส่วนหนึ่งที่ผลงานของทีมบินสูงมาได้จนถึงปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเป็นเพราะเซนเตอร์รายนี้นะครับที่จับคู่กับกาเบรียลได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็เข้าขาลงตัวครับแต่กับโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหลังในเกมยูโรปาลีกที่เรานะครับแพ้จุดโทษให้กับสปอร์ติ้งเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา จนต้องพักอย่างน้อย สาม สัปดาห์ครับ เกมนี้นะครับมิเกลอาร์เตต้าจัดการส่งรอบโฮลดิ้งลงสนามมาแทน หากดูเผินๆแม้จะไม่มีอะไรเลวร้ายนะครับ แต่ก็เริ่มเห็นได้ชัดถึงความไม่เข้าขาที่มีจังหวะสับสนในการยืนตำแหน่ง รวมถึงความผิดพลาดในการเช็คล้ำหน้าอยู่บ้าง ยังดีนะครับที่เจอกับคู่แข่งที่เกมรุกย่ำแย่อย่างคริสตัลพาเลซนะครับ แต่หากดูคู่แข่งเกมต่อๆไปในเดือนเมษายนหลังจากพักเบรกทีมชาติ ที่มีทางลิเวอร์พูล เชลซี รวมถึงแมนซิตี้ และหากว่าซาลิบานะครับยังกลับมาไม่ได้ก็คงต้องลุ้นกันว่าโฮลดิ้งนะครับจะเอาอยู่แบบเกมนี้ในทุกๆนัดได้หรือไม่นะครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ แอทยูฟ่าวันโก ถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจแอดไลน์ แอทยูฟ่าวันโก หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ